ครับอยู่กับบ่าวโต้ วันนี้มีพี่มีพี่คนหนึ่งจากทางร้านนะครับ ไอพอดีเพื่อนบอกให้มารีวิวไอ ท่อแทนพักนะครับ ไม่ใช่ท่อแทนแคทนะ ก็ ใส่นิวเชฟนะครับ คันนี้เลย เดี๋ยว ผมจะมาใส่ให้ดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูท่อก่อน นี่ ท่อจะประมาณนี้ อันนี้จะต่อกับแคทเดิมนะครับ ก็จะต่อได้เลยนะครับน็อตตัวเดิมนะครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่มอะไรนะครับ ปลายก็จะมี ออกหน้าเพลาก็มีออกที่เดิมก็มีนะครับ ออกท้ายนะครับ แต่ผมเลือกเป็นออกท้ายนะครับ พี่เพื่อนมาสวยดีนะแล้วก็จะมีหลายลายนะครับ จะประมาณผมเลือกเป็นไอ ลายยิงทรายนะครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ เปลี่ยนเองได้ที่บ้านเลยครับ เราแค่น็อตสองตัวนี้นะครับ หันออกแล้วก็ คือท่อทั้งลำนี่คือเอาออกไปได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่ไม่ต้องไปถึงร้านนะครับ เปลี่ยนเองได้ที่บ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็ถอดท่อเดิมออกมานะครับ ทีนี้เราจะไปใส่ ท่อ นะครับ แทนพักนะครับไป ส่วนน็อตนะครับ เราเอาน็อตเดิมจากตัวเดิมตรงนี้นะครับ เราก็ตอกออกเลยนะครับ ตอกออกแล้วก็เอาไปใส่กับ ตัวยึดเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ง่ายๆครับ
เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
ง่ายๆนะครับ ครับแล้วก็ฟังเสียงไปนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เพราะว่ามัน คาแคทนะครับ เราก็อยากได้เสียงประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นอยากได้เสียงดังอะไรมากมาย เพราะว่า กลัวทั้งตำรวจทั้งอะไรด้วย เสียงก็เบาๆครับ ไม่รบกวนชาวบ้านชาวเมืองเขา ก็ประมาณนี้ครับ ท่อแทนพักนะครับ ใครอยากได้ของได้อะไร ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาประมาณพันพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็ พี่เขาให้มารีวิวดูนะครับ ก็เสียงก็โอเคครับ ก็ไม่ดังแล้วก็ไม่อะไรมากมายคือ คือเสียงนะฮะจริง ๆ มันจะดังมากนะครับ แต่คือมันคาแคท ก็คือท่อนี้คือเอาง่ายๆก็คือสวยงามอะครับ เสียงก็ไม่ค่อยจะดังอะไรมากตามที่ดูไปอะครับ ใครอยากได้อยากอะไรก็เดี๋ยว ตามเบอร์ด้านล่างนี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ร้านพี่เขาอยู่ใน ลาซาด้า Shopee มีทุกอย่างนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ได้ท่อละ ทีนี้ remap เดี๋ยวเรา จะไปดูกันว่า ช่างไหนจะ remap ให้เรานะครับติดตามตอนต่อไปนะครับ ใครๆชอบคลิปกด ไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องบ่าวโต้นะครับเลาะออนทัวร์นะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้มาใส่ท่อให้ดูครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย